ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ในสังกัดของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลโพไซ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ภายใต้การอำนวยการของนางมยุรีช้อนคอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว มีบุคลากรรวมทั้งสิ้นจำนวน สิบสี่ คน ประกอบด้วย หนึ่ง นางปริยานุชอุ่นใจ สอง นายนฤเบศลือเรื่อง ตำแหน่งครู มีพนักงานราชการตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้จำนวน เจ็ด คน นักจัดการงานทั่วไปจำนวน หนึ่ง คน เจ้าพนักงานห้องสมุด หนึ่ง คน และพนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน สอง คน โดยมีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง ห้า แห่ง ในการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่รับผิดชอบของสกรระดับอำเภอป่าติ้ว ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน สามสิบเอ็ด คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สองร้อยยี่สิบหก คน และมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม คน รวม ห้าร้อยสามสิบ คน จำนวนนักศึกษาสกรที่จบการศึกษาภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน สี่ คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบแปด คน และมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ห้าสิบ คน รวม แปดสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สิบห้าจุดสี่เจ็ด จำนวนนักศึกษาสกรที่ลงทะเบียนภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วย ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน ยี่สิบเก้า คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สองร้อยสิบแปด คน และมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า คน รวม ห้าร้อยสามสิบหก คน จำนวนนักศึกษาที่คาดว่าจบการศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วย ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน เจ็ด คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หกสิบ คน และมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หกสิบ คน รวม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ สามจุดหกเก้า การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรวมทั้งสิ้นจำนวน สิบห้า โครงการ อาทิเช่น กิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษา โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการอบรมเสริมสร้างการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย สำหรับนักศึกษาสกร โครงการค่ายวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ของนักศึกษาสกร ระดับอำเภอป่าติ้ว โครงการส่งเสริมสร้างการเรียนรู้ การป้องกันและควบคุมโรคติดต่อสำหรับนักศึกษาสกร โครงการอบรมให้ความรู้กฎหมายและวินัยจราจรนักศึกษาสกร ระดับอำเภอป่าติ้ว โครงการศึกษาดูงานเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ ด้านวิทยาศาสตร์ โดยทุกโครงการมีผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว เป็นสถานศึกษาที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศร้อยละ สี่สิบสามจุดสามสาม การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองรวมทั้งสิ้นจำนวน หก โครงการ อาทิเช่น โครงการพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงวัยใส่ใจสุขภาพ กิจกรรมการทำพิมพ์เสนน้ำ โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อยกระดับชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน โครงการพัฒนาสังคมชุมชน กิจกรรมการเรียนรู้พลังงานสะอาด โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจการการทำน้ำยาอเนกประสงค์ โครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองสังคมและชุมชน กิจกรรมการทำน้ำยาอเนกประสงค์ โดยทุกโครงการมีผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว ดำเนินกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมงจำนวน สามสิบ กลุ่ม การศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไปจำนวน หก กลุ่ม โครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพจำนวน หนึ่ง กลุ่ม รวมทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด กลุ่ม โดยทุกโครงการมีผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน เป้าหมาย สามร้อย คน ดำเนินการได้ สามร้อยยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้ ร้อยแปดจุดสามสาม บ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย หนึ่งพันห้าร้อย คน ดำเนินการได้ หนึ่งพันห้าร้อย คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตในสกรระดับตำบล เป้าหมาย หกร้อย คน ดำเนินการได้ หกร้อยห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยแปดจุดสามสาม โครงการ สอง เมษายน มหกรรมการอ่านสืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป้าหมาย ยี่สิบห้า คน ดำเนินการได้ ยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โครงการการอ่านเชิงลึก อ่านเล่นทำงานเป้าหมาย หนึ่งพัน คน ดำเนินการได้ หนึ่งพัน คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โครงการส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ เป้าหมาย หนึ่งพันห้าร้อย คน ดำเนินการได้ หนึ่งพันแปดร้อย คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยห้าสิบ โครงการจังหวัดเคลื่อนที่เพิ่มรอยยิ้ม เติมความสุข ให้ประชาชนอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร เป้าหมาย หนึ่งพัน คน ดำเนินการได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบ จากการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย ในการดำเนินโครงการในแต่ละโครงการห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าติ้ว โดยสำรวจความพึงพอใจของผู้เรียนผู้รับบริการ ในแต่ละโครงการ โดยการเก็บรวบรวมข้อมูลจากการสุ่มสำรวจ ซึ่งมีผู้รับบริการทั้งสิ้นจำนวน หกพันสี่ร้อย คน และได้สุ่มสำรวจ แยกตามโครงการกิจกรรมสรุปได้ว่า ด้านทรัพยากรห้องสมุดมีความพึงพอใจระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์สอง ด้านบริการบุคลากร มีความพึงพอใจระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดหกห้า ด้านสิ่งอำนวยความสะดวกอาคารสถานที่ มีความพึงพอใจระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ หกสิบแปดจุดสามเจ็ด